บัดแล้วข้าวนี่พากันสิไปเฮ็ดหยังแท้โต
บ่ได้
อยู่ได้ลูก
อยู่ได้จะอยู่
แล้วแล้ว
บ่ได้กินซัง
บ่ได้กินนำเขา
เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เพราะว่าบัดแล้วข้าวมันก็นอกจากเฮ็ดมันเฮ็ดหยังบัดอยู่ไกลเนาะ
อยู่ไกลดงโห
นะคือว่าเฮาเข้ามามื้อนี้ก็มีอัน แม่เพิ่นอยู่ทางฝรั่งเศสนั่นแหละผู้เก่าหั่นแหละเพิ่นให้เฮาเอาเงินมาให้ พอได้ซื้อข้าวกินนั่นแหละ ก็บ่หลายดอกก็ 850,000 เนาะ
โดย
เงิน 850,000 เดี๋ยวเฮาสิเอาเงินมาให้พอได้ซื้ออัน ข้าวแหน่กินเนาะหรือว่าสิเจ้าขาดเดือหยังปลาแดกแป้งนัว ก็อันนั้นในช่วงนี้ก็ ยังว่าพอได้ ลางเทื่อเฮาไปเกี่ยวข้าวก็เฮาได้อันนั้นเนาะ เฮาได้อันเอาข้าวนำ เกี่ยวเฮาก็บ่ได้เอาแต่เงินนั่นนะพี่น้องอย่างนั้นแล้วแต่ชุมแม่ตู้ประตูอยากซื้อเด้อ
โดย
เดี๋ยวบางทีนับเบิ่งเงินให้ กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เบิดสมองสบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าวิ่งชายใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย อีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะช่องหลักพี่น้อง เพิ่มเติมกับมาหาทางเงิน แม่ตู้แพงพันเนาะพี่น้องเนาะ สองพ่อเมียอยู่กันตอนที่ว่าเวียงเคยเข้ามาช่วยเพิ่นตอนนั้น เอาเงินมาไว้เพิ่นชื่อข้าวชื่อน้ำในพี่น้องเอ้ย ก็คนที่ว่าเคยไปขอข้าวขอน้ำนำมัน เพื่อนลุงแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเวียงเคยอันมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเข้ามาแล้วเทื่อนึงแต่เทื่อนี้ก็เป็นผู้เก่าในพี่น้อง ทางแม่อยู่ทางฝรั่งเศส เพิ่นให้บ่เวียงมาเป็นสะพานบุญให้ อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขกายสบายใจสิ่งที่แม่ให้ เพิ่นในมื้อนี้ก็ขอให้คืนสู่ตัวแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางประตูแม่ตู้กันเลยพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะที่เอาเงินใหม่เพิ่นซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย เป็นจำนวนเงินอยู่ 850,000เนาะพี่น้องเนาะ พอเพิ่นฝากมาให้3เจ้ามื้อนี้มื้อวานนี่เพิ่นฝากมาแต่มื้อวานนี่นะสิเป็นน้องไม้แน่แล้วก็ ลุงวันไซแน่พี่น้องแต่เวียงยังบ่ได้ไปหาเพิ่น เพราะว่ามันอยู่คนละทางแต่ส่วนน้องไม้ว่าเวียงเข้าไปแล้วแล้วก็สิมาหาทางแม่ตู้เพิ่นอีก เดี๋ยวจังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ ก็ยังดีเนาะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ช่วยไปแบบนี้ก็คือว่าดีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนเฒ่าช่วงนี้ก็เบิด เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันก็เริ่มเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็พอได้ช่วงเกี่ยวข้าวเพิ่นก็ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องเอ้ย จังไดก็ เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ เข้าไปเลยพี่น้อง อันนี้โมเมนต์เพื่อนเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย มันสิผ่านไปอีก โอ้กลับมาบัดนี้เฮือนหลังนี่เพิ่นเทใหม่บ่
เพิ่นเทไหม
โอ้มาบ่ครบบ่นี่
บ่ครบดอกเดี๋ยวได้
ย่าน ย่านมาได้เฮา สบายดีเด้อทั้งพ่อตู้แม่ตู้โดย แม่ตู้แพงพันบ่
โดย
พ่อตู้หยังก็
ตู้ลำพร
นำพรเนาะเฮาอยากลืมได้เฮาไปหลายบ่อน <laughs> ไปหลายบ่อนเฮาก็บ่ได้อัน คอยจื้อชื่อเบิดนะ นอกจากผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นส่งคลิปส่งนั่นมาให้เบิ่ง อยู่เฮือนเนาะ
โดย
ปกติน่ะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
โดยไปเกี่ยวข้าว
ไปก็มื้อเท่าไรสิเพิ่นให้ชุมเจ้า
เทื่อแช่เช้าเทื่อแช่ห้าลูกเอ้ยบ่
โอ้ นึงเทื่อก็ได้120,000นึงเทื่อก็ได้150,000
โดย
แบบอันช่วงรถเพิ่นมาเอาหลายๆก็ได้ไปนำเพิ่นบ่
ไปลูก
โอ้
เทื่อบามือเมื่อยแม่เมื่อยหลายก็อยู่ลูกเอ้ยหลักมือ
แต่มือใดก็ว่าเฮาเมื่อยได้อยู่เนาะ
โดย
มือใดก็ว่านั่น นั่นเสาเฮือนไผจะยังเกเรอยู่
เสาเฮือนผู้นั้นแหละ
บ่ โอ้ อยู่ร่วมกันแบบนี้เนาะ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้น่ะ
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว อ๋อ นึ่งข้าว ไปอันเกี่ยวข้าวรับจ้างก็มาก็ซื้อเอานำบ่ซื้อเป็นโลบ่
เป็นโลลูกเอ้ย
โอ้
ลูกก็จะซื้อเป็นชอบมันเงินบ่หลายลูกเอ้ย
แพงเนาะชอบนึงก็ประมาณ 7-8 แสนพุ่นมาจักเดียว
โดย 8 แสน
ว่าข้าวใหม่
850,000
850,000แล้ว
ข้าวใหม่อ่ะเนาะ
ข้าวใหม่
ข้าวใหม่มันก็สิแพงนี่
ได้เท่าแสนเท่าสองบัดซื้อก็ลูกเอ้ย ถ้าก็ได้ซื้อ
โดยแปลว่ามีอัน เงินมีหยังก็แบบช่วงกับบ่ได้คอยซื้อเบิดเคยเป็นซื้อเป็นสอบไปเทื่อเนาะ
ซื้อเทื่อเป็นกิโล
ซื้อโลได้เลยลูกเอ้ย บ่หลาย
กิโล
บ่หลาย
ของแนวเฮาสิซื้ออัน หลายบัดเอาเงินไว้ซื้ออย่างอื่นนำเนาะ
โดย
แป้งนัวนะ
ไปเกี่ยวข้าวก็เคยมีอยู่บ่แบบว่า เทื่อเฮาบ่เอาเงินเฮาเอาข้าวเอาหยังนี่เคยมีอยู่บ่
มีลูกเอ้ย
เพิ่นก็ไล่ให้คือกันบ่
ไล่ให้คือเดียว
ติดโลบ่คือว่าแนวใด
กิโล
กิโล
โอ้
โลให้ได้
กิโลให้
ติดเป็นกิโล
ควันเดียว
จูพื้นเนาะมันก็อยากควันแบบนี้แหละ
โน้มันคน
พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแต่เอาฟืนผมไม่อยาก
มาแต่เอาฟืน ไปหาอยู่ใช้ฟืน
คุณแหละ
แบกเอาบ่
แบกเอา
โอ้
มาอาบน้ำ มาไปเห็นเจ้ามา
น้ำเนี่ยเอาใช้ใส่น้ำ
ดี เอา
น้ำผู้นั่นบ่เพิ่นมีก๊อกบ่
เออ
โอ้เพิ่นมีหลายน้ำเนาะ
น้ำ
พอได้ใช้ได้หยังนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าแน่ เนี่ยอยู่นำกันจุ่มเจือกัน ตู้ก็ยังเคี่ยวหมากอยู่ที่แม่นตุ
โดย
<laughs> เคี่ยวเพราะนั่นเนาะ
ซื้อยา ขมาก
เพื่อนลูกอันผู้ไปเฮ็ดงานนำช่างแก้วหั่นบ่ผู้นี้ แม่นบ่
ช่างแก้ว
ลุงแก้วน่ะพอกัน
เออนั่นแหละ
แต่ผู้นั้นบ่
ผู้นั้นแหละ
อ๋อเพื่อนเพิ่นนี่เนาะ
เออ ผู้นั้นแหละ
เพิ่นมาแต่หาเงินแล้วติ บางเฮามาบางหันเรายังอยู่ไทยอยู่เนาะ
โดย
โอ้ โดย มาแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานนำลุงแก้วหั่นเนาะ
แก้ว
เทเพิ่นหากะเทใหม่ตัวนี้เนาะ
ที่ปกใหม่
อยู่บ้านถือว่าแน่เขาไปหาเฮ็ดก็บ่จักสิเฮ็ดหยังเนาะ มันบ่มีแนวเฮ็ด เราก็บ่ได้มีไร่มีนาคือกันเนาะบ่เนาะ
กันนั่นแหละ
แม่บ่มีก็พ่อบ่มีลูกบ่มี
<laughs> จักสิเอาใส่ปันให้เนาะ บ่มีก็หากินไปคือกัน
ตอนหญ้านี่ก็ได้ซื้อเขาอยู่
โดย มีแต่ผู้นี้บ่อยู่ใกล้
ผู้นี้เลยแหละ
ผู้เดียวนี่บ่
กูเลยบัตรนะกู
อ๋อผู้หลังนั่นอีก
เออบัตร
อ๋อเว้าง่ายๆว่า
สองคน
ลูกอยู่ใกล้นี่สองคนลูกมีสองคนนี่บ่
มีสองคน
แต่ว่าอยู่นี่เบิดเนาะ
อยาก บ่มีไร่มีนาวันนี้แหละลูกเอ้ย
เลย
กินหาสืบมือกิน
เนาะ มีไร่มีนาคือว่าแน่หาปินไปแน่ รับจ้างเฒ่าโอแล้วก็ยังได้ไปอยู่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เขากับลูกเขาเยอะๆเนาะ
ลูกเขาหลาย
ลูกต่างคนต่างมีครอบครัวแหละเนาะมันก็ จักสิว่านะจักเพิ่นเลี้ยงลูกโตแน่ลูกเพิ่นแน่หลายคนนะดีแล้วเขาบ่อันเอาลูกเอาเต้าฝากไว้นำจุเจ้าอีก
โอ้
เวลาเขาไปหาเงินแฮงยาก
เขาบ่พาก
เขาบ่พากเขาก็เอานั้นยาก
ยาก
เฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่าแล้ว
เขาแล้วบ่กุ้มลูกเขาหรอก
หาไปเฮ็ดไปแต่เล็กแต่น้อยเพื่อนเรานี่ก็คือสิ ล้นเติบแล้วเราเห็นนี่เนาะยังบ่ได้สาบเนาะ
ลนเติบ
บ่ได้สอบ
เดือนหลายปีแหละ
บ่มีเงินบ่มี
เราไปหาเงินมานี่ก็พอได้รถไถเถื่อนี่เนาะ
ตัวนี้
ได้รถไถใหม่เลยเด้เราก็พอได้เห็นนา คำว่ามีให้มีนาชื่อให้ชื่อนาใช้ดอกดินแถวนี้มันยังบ่อยากแพงบัดใด
แพงคือกันนั่น
ฮะ
แพงไหน
แพงคือกัน
แพงบ่
คือกัน
ให้นาตะกร้านี่ได้
อันนี้บอลแดงเขาไม่ได้เฮ็ดไปเฮ็ดนะปีนี้คันมีเขา
เขาสะอาด
อ๋อ
หันบอลเขาป้านะ
เขาบอกไปเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดเอา
อ๋อ ว่าง่ายๆว่าคำว่าเฮาหาเงินชื่อรถไถไร่นี่สมมุติว่ามีนาคนป้าได้เฮาไปเฮ็ด
โดย
เอาข้าวให้เพิ่น
แม่นแหละ
โอ
มัน้นั่นแหละ
หนึ่งมากับมันสะดวกสบายไงอันแบบว่า เฮาไปหาฟืนหาด้วยได้เนาะ พอได้แก่ได้ยังไปหันไปนี่ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเด้ กินข้าวกับยังหนึ่งข้าวกินแดง
มันนี่ฮะ
โดย
แกงมักบวบหน่อย
ยันแกงมันบวบแหละ
ไปหาเห็ดแห้งเห็ดลูกว่าสิได้สิให้ลูกนี่แหละ
ฮะ เฮ็ดหยังอะนะ
เฮ็ดบด
เห็ดบดแก่
โอ
มันเห่า
แก่โว้ยแก่ว่าสิ
้
แก่แก่แท้ฮะ
<laughs>
นี่ นั่น บักนั่นแก้วหันบอกว่า เขาสิมามานี่ฮะ
โดย
จำพาดหันว่า
โดย
ไปหาเห็ดมันสิได้ไปให้หันลูกได้เห็ดแก่น่ะ
โดย <laughs> อย่าดอกมันบ่ยากดอกเฮาน่ะมันพอมีกินอยู่ อิหยังกะ ก็ในมีแหละชุมเจ้าเก็บไว้กินโลด มันออกแต่โดนตั้งแต่ช่วงหนาวๆลมๆพุ่นเนาะ
พุ่นแล้ว
แต่พูด
มันก็เริ่มอยากแก่แล้ว
ฝนตกเริ่มพุ่น
มาจะไปเกี่ยวเขา
หมอจะไปเกี่ยวข้าว
เราไปหา มาว่าแก่หมด
เฮ็ดเขาหมู่หาไปแล้วตัวกล้าวไปหามันก็หาแล้วบัด
แก่หมดแล้ว
มานี่ก็ คนก็เริ่มอยากแล้วลายได้เกี่ยวข้าวเนาะ
เริ่มแล้ว
เริ่มอยากแล้วลายเลยมันบ่ได้คืออันบางหัน
คือว่า
มื้ออื่นนี่ยัน หมดมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นเขาสิมาเอาบันเดือ
บ่ โอ้เพิ่นผู้ใดเขายังใช้เขางานอยู่บ่
นี่เขางานเขายังเหลืออยู่
ยังพอได้เกี่ยวทางนั้นเนาะ โอ้เพิ่นมาเอาฮอดพี่ ไปแต่เช้าบ่
อ้าว6 โมง
โมง
เทื่อ5 โมง
5 โมง
ไปกินข้าวเช้าอยู่พุ่นบ่
ปั้นเช้าอยู่พุ่นเลย
โดย
ข้าวเฮาบ่ได้นึ่งบ่ข้าวเฮาได้นึ่งไปบ่
นึ่งไว้
หนึ่งไว้ตอนแรก
มื้อแลงมาก็กิน
ไปกินพุ่นเลยข้าวกินน้ำข้าวก็ได้
ไปกินหน้าเลยแหละ
ใครดอกเพิ่นไปมาหับมาส่งเนาะ
โดย
เพิ่นมาหับมาส่งใครกลัวเฮาย่างไปได้ย่างไปหา จักได้เพื่อย่างไปฮอดบัดเมื่อยได้คำไปเฮ็ด
โอ้ย เฮาบ่ไปซ้ำเขาเฮาบ่ไปเขาบ่มาเอา
โดย โอ้บ่ลูกผู้นั้นกับเพิ่นมาแต่ไทยคือกันบ่
บ
หมอ
เพิ่นบ่ได้ไปบ่
่
ไป
บ่ได้ไป
ไป
โอ้
บักนี่ไป
มีแต่ว่าเดียวนี่
ไปผู้เดียวนี่เนาะ
โดย
โดยพอได้
ไปหมดครอบครัวเขาก็ดิ
นี่นะ
ลูกสาวสองสาวยังผู้หนึงบ่ทันเอาผัว
มา
โอ้
อีคอยเอาแล้วยัง นางกุ้งบ่ทันเอา
โอ
ไปเกี่ยวข้าวหมดเพื่อนเขาก็ดิ
้ เดี๋ยวนี้
โดย
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนี่บ่
ไปรับจ้างเขาก็ไป
โอ
ไปห้มด
พ่อก็ไปพุ่น
ครอบครัวเขายังแต่
โดยยังแต่พ่อผู้ไปเหตุงานนำลุงแก้วนี่เนาะ
พอเนี่ย โดย
นั่นแหละ
ยังดีได้เราไล่รถไถได้บัดนี้สมมุติว่ามีคนป้าให้ป้าหน้าก็พอได้อันพาลูกเฮ็ด แล้วก็เอาข้าวให้เพิ่น
ไปทำงานกับมดเหือนเนาะลูกสาวก็สองสาวแล้วมันลูกเคยอีก
ไปนำกันนี่บ่
ไปหมดอยู่นำกันชุได้และรถไถ มาหลายคน
โอ้หลายคนตื่มกัน
โดย เติมกันนั่นก็ได้
โดยก็อุ่นอยู่ดอกบัดนี้มีคนมานอนใกล้เด้
คน
<laughs> อุ่นอยู่ อุ่นอยู่ดอกมีคนมาอยู่ใกล้นอนใกล้แล้วมันก็ ใครก็อยู่งอมแงมชองเฒ่าบัดเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาแล้ว จักไผสิมาเบิ่ง
โอ้ย
คือไป ทุกที่ทุกเดือน
<laughs> อย่างนั้นคือว่านะ
ไปบ่มีให้บ่มีหญ้าบ่มื้อเฮ็ดได้สิได้กิน
<laughs> คำว่าหาแห้งกะเต็กเนาะประตูเนาะ
โอ้ย
โอ้ยมา
คำว่าหาแห้งกะเต็ก
เขาเป็นลูกเขาเยอะๆเนาะ ได้ลูกเอ้ย
ลูกกะเพิ่นกะหลายคนเพิ่นก็เป็นครอบครัวเพิ่นเนี่ยเฮา
เอากันนี่
นั่นบัดนั้น
เอ้า
แม่นอยู่บัดเวลาเพิ่นบัดเฮาเจ็บเฮาเป็นนะคำว่าสิประมาทลูกก็บ่ได้เพราะว่าลูกเพิ่นก็เบิ่ง
ก็เบิ่งเขาก็เบิ่งอยู่เขาก็
ว่าเฮาเจ็บเฮาเป็นพอได้นะ โดย
แต่เกี่ยวข้าวมานั่น โอ้ยแม่คือดูตนเจ้าเอ้ยบ่ได้เกี่ยวข้าวลาวหรอกลาวให้50 บาทไอ้แม่ชื่อยาใช้ขมาก
ไทย
ชื่อผู้แต่บ้านหน้าหกหู
อ๋อ
ชาวน้อยฮะ
ไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
โดยไปเกี่ยวข้าว
แล้ว
เกี่ยวข้าวเพิ่นบ่
บ่เกี่ยวข้าวผู้อื่นหมู่อยู่เรือ
เห็นแล้วเขาเห็นเขาไปเอาให้
นาเขาอยู่ใกล้
อ๋อไปเกี่ยวข้าวเขาเจ้าแหละวันนี้เขาเห็นชุมเจ้าเฒ่า
เขาไปให้
ชุมเจ้าเฒ่าแหละเขาได้โตน
ให้ต้น
เพิ่นให้
เขาได้โตนเลยเขาเลยเอาเงินให้
แม่เอ้ยชื่อหือชื่อยาเคี้ยวเพิ่นว่าใช้ขมาก
โดย เขาก็จะคิดว่าเฒ่าแหละยังเงินได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังกันนะ
ไปยังไม่เท่าเฮ้ยเท่าเลยโอ้ยลูกบืนไปวันนี้แหละ
<laughs>
บ่ไปบัดอยาก แม่บอก
ไปแบบบ่มีกินคือว่าแน่เนาะ
โอ้ย
โดย
เขาใช้ลูกเขาลูกก็ลูกเขายัวยัว
โดย
แม่ขนมเขาก็อีก พริกเกลือเขา
จัก ตื่นมาทำมาแม่ โอ้
นอนนี่นอนอยู่นอกนี้เนาะตอนคืนเนาะ
ก็นอน
อยู่ในมันฮ้อนแน่เนาะ
มันฮ้อน
ฮ้อน
เขาบ่ได้
ว่าแล้วมันฮ้อนพี่น้องนอนอยู่นี่แหละเพิ่นนอนกัน นอนอยู่นอกกระท่อมเพิ่นนี่แหละ
ต่ำ มันต่ำโพดมันฮ้อน
ฮ้อนแน่ได้มันบ่มีหูลมหูระบาย
โอ้
บัดแล้วเข้านี่พากันสิไปเฮ็ดหยังแถโต
บ่ได้
อยู่ได้ลูก
อยู่ได้มีแต่อยู่แหละบ่ได้กินซัง
แล้วแล้ว ไม่ได้กินน้ำเขา
เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เพราะว่าบัดแล้วเข้ามันก็นอกจากเฮ็ดมันเฮ็ดหยังบัดอยู่ไกลเนาะ
อยู่ไกลดงโห
โดย ไก่ดง
ย่างบ่ฮอดเนาะ
ย่างมาฮอดเขาย่าง
ไปบ่ได้
ชวนมันชวนอันนั่นอยู่ลงอยู่นั่นมันไกลแต่ย่างบ่ฮอด
ไปแล้ว
จึงมาบัดนั้น อ้อยเด้สวนอ้อยบ่มีบ่แถวนี่
มีแหละเขาอยู่ลง
ดงพุ่นแหละอยู่ในพุ่น
นี่ถ้าเขาไปตัดอ้อยแล้วเขาผู้หนุ่มลูก
ตัดอ้อย
โดย
แล้ว
เนาะพี่น้องเนาะ ตัดอ้อยตัดหยังตัดมัน หลานบ่คือลูกสาวพุ่น
ร้าน
งาน
หลาน โอ้ หลานลูกเพื่อนนั่นเนาะ
เออ
ใครเรามีผู้มาอยู่ไกลอยู่เอ็นมันใครในหลายคน โอ้แต่ใกล้ๆกันเนาะกับเพื่อนน้องไม้นี่เนาะ
เออใกล้
ใช่
ใกล้กันดู
ใกล้ๆกัน ตอนแม่เพิ่นเชียร์ก็ไปเบิ่งอยู่บ่
ไป
ไปอยู่เนาะ
ไป
ไปเยี่ยมไปคอยอยู่
ก็บ่นั่นเราก็บ่มีเชียร์แล้วก็ได้เอาไปตรงคืนเลยเนาะ มันแบบนี้บ่คนในบ้านบ่
เอานี่ได้หีดบ้านนี่
บ่
นี่แหละ
ตายหงมันไปเลยได้
โอ้
ขัดชูหัน
คันโชว์เฮงละเอาไปได้เอาไว้ได้
เออ เอาไว้
จะมีของอยู่ของกินได้ไว้
โอ
นี่นั่นได้
้ บ่
เออ
โอ
บ่มีของอ้ยู่ของกินก็เขาฮุบปึกเลยแหละ
อืม
คือทุกข์คือยากคือข้างน้อยนี่คือกันเนี่ย จักเป็นได้แล้ว
อืม โอ้ ว่าแต่ใจขาดเนาะคำเฮาบ่มีเนี่ยเนาะ
เอ อโอ้ยก็เขาบ่มีของอยู่ของกินให้เขากิน
อืม
เอามางานเด้จ้ะแต่
โดย โอ้
นี่นั่นได้
ลูกสาวเขาน่ากา ไปหมดช่องมือเพิ่นเชียร์กลับคืน
อืม
ไปสองคน
โดย
เข้าไป
ยังดีแต่ว่าช่วงประตูชุนทรเรา ยังว่าเราพอมีเนี่ยเนาะ เราพอมีเงินดำเงินเดือนเนี่ยนะ
เพิ่นนั่นบ่เว้าแล้วเพิ่นน่ะ
มีแบบ เพราะว่าได้อยู่ดาวสั้นนะแม่นฮุบไปต้องคืนอันนั้นกันเนาะ
โอ้ย
ที่จริงเราก็บ่ได้มีอย่างไรเพราะว่ากับหนึ่งมากับเราก็มี FC
เออ
ช่วยมาหลายเป็นหนี้เป็นสินกับ FC ช่วยปลดหนี้ปลดหยังให้
เออ
อืม
อันนี้โอ้ย
อืม ເຮົາຄິດວ່າອັນມັນເປັນບາງອັນນັ້ນ ມັນຈັ່ງເປັນເບິດນຳບ້ານເພິ່ນນີ້ ຄຳວ່າຜູ້ໃດບໍ່ມີນີ້ແມ່ນເສຍແລ້ວເພິ່ນເອົາໄປໂລດເນາະ.
ຮບໄປຄືນ.
ເອົ້າ ເຂົ້າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຊິກເລີຍບໍ່ແມ່ຕຸ?
ຍັງ.
ຮະ?
ຍັງ ມັນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ.
ທັນໄດ້ພໍຊິກບໍ່?
ຍັງ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຢ້ານວ່າມັນອັນນັ້ນ ອາຍຍັງຂຶ້ນເນາະ. ອໍ ຫຼານເພິ່ນມາເອົາຖ້ວຍໄປລ້າງໃຫ້. ໂອ້ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ຍັງລ້າງຖ້ວຍລ້າງຫຍັງ? ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງເວັນ?
ມື້ນີ້ຮະ
ໂດຍ.
ແກງໝາກບວບໃສ່ເຫັດແຫ້ງເນາະ.
ອໍ ແກງບວບໃສ່ເຫັດ.
ເຫັດແຫ້ງ. ເຮົາກໍຈ້ຳກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ປາກິນໄປ ແລ້ວໄປ.
ໂອ້
ເຂົ້າໄປເຮັດໄດ້.
ກິນໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ນະ.
ກິນປູກິນປາມັນກໍບໍ່ມີເງິນຊື້ຢາ.
ຍາມອ້ອຍນະ ເພິ່ນມາຮັບເອົາຢູ່ບໍ່ຊະ?
ຮັບແລ້ວ.
ຫາກແຕ່ວ່າໄປບໍ່ໄດ້.
ເຂົາ
ຕັດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ຕັດບໍ່ໄດ້ນະ.
ໂອ້
ເປັນວິນກໍປານນັ້ນຢູ່.
ວິນ.
ວິນແບບໃດ?
ມັນແດດ.
ມັນແດດຫຼາຍ.
ມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ອໍ
ມັນບໍ່ມີຮົ່ມມີເງົາຫຍັງ.
ບໍ່ຄືແຕ່ໜຸ່ມ.
ບໍ່ຄືແຕ່ກີ້ໄດ໋.
ເຖົ້າແລ້ວ.
ໂອ້ ແຕ່ກີ້ນະໄປຢູ່ບໍ່?
ໄປ.
ໄປແຕ່ໜຸ່ມພຸ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ນະ ຄືວ່າເຮົາເຂົ້າມາມື້ນີ້ກໍມີອັນແມ່ເພິ່ນຢູ່ທາງຝຣັ່ງເສດຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາເອົາເງິນມາໃຫ້ ພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າກິນຫັ້ນແຫຼະ. ກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ກໍ 850,000 ເນາະ.
ໂດຍ.
ເງິນ 850,000 ດຽວເຮົາຊິເອົາເງິນມາໃຫ້ ພໍໄດ້ຊື້ອັນເຂົ້າໃຫ້ກິນເນາະ ຫຼືວ່າຊິຊຸມເຈົ້າຂາດເຫຼືອຫຍັງ ປາແດກແປ້ງນົວ ກະອັນນັ້ນ ໃນຊ່ວງນີ້ກະຍັງວ່າພໍໄດ້ ລາງເທື່ອເຮົາໄປກ່ຽວເຂົ້າກະເຮົາໄດ້ອັນນັ້ນເນາະ ເຮົາໄດ້ອັນເອົາເຂົ້ານຳ ເທື່ອເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເອົາແຕ່ເງິນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງນະ ແລ້ວແຕ່ຊຸມແມ່ຕູ້ພໍ່ຕູ້ຢາກຊື້ເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວເບິ່ງຊິນັບເບິ່ງເງິນໃຫ້. ເອີຍເນາະ ໃນຊ່ວງນີ້ກໍເງິນເພິ່ນຝາກມາກໍມັນເງິນບໍ່ນັ້ນ ຊ່ວງເງິນລົງ ມັນເລີຍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ. ເພິ່ນກໍຊ່ວຍຫຼາຍທາງ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໃຫ້ນ້ອງໝາຍແດ່ ສ່ຳກັນນີ້ແຫຼະຂອງນ້ອງໝາຍກະ ແລ້ວກໍຍັງຊິໄປຊ່ວຍທາງອື່ນອີກ. ພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າຄຳໄປກ່ຽວເຂົ້ານີ້ກໍຫຼາຍມື້ເຕີບເດ້ນີ້ ເພື່ອຊິໄດ້.
ໂອ້ຍ.
<laughs> หลายมื้อเดี๋ยวได้คำเพื่อสิได้เนาะก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกัน พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เวียงจะเอาเงินให้เพิ่นก่อน แม่ตู้เพิ่นก่อน เพิ่นฝากเงินมา850,000พี่น้องเอ้ยแม่ตู้
โอ้ย
ได้ให้แม่ตู้อัน ขอบบุญขอบคุณทางอัน แม่เพิ่นเด้อพ่อตู้เด้อทางอันขอบบุญขอบคุณ ทางแม่เพิ่นอยู่ทางฝรั่งเศสอ่ะ
อ้าว
ยกมือขึ้นแม่ตู้
เอยู่ดีมีแรง
ขอบคุณลูกเอ้ย แม่จะมันให้แม่ลำให้รวยเลยลูกเอ้ยให้รวยกว่าเก่าเด้อ
ให้ยืนได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นพ่อเป็นแม่ครับ เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้แก่ลูกแก่หลานเด้อพ่อแม่เอ้ยซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
เงินชื่อข้าวชื่อน้ำโอ้ยลูกเอ้ย
เฮ็ดอะไรคือขายทุกอย่างปากมอง
แห้งลูกเอ้ย ให้รวยกว่าเก่าเด้อให้แม่
ค่ะตัวเนาะ
ให้แม่ลูกเอ้ย
โดย <laughs> เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิขอเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวสิไปหาทางทีมงานช่างเพิ่นพุ่นแหละ จังไดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะประตูเป็นตู้เนาะ สบายดีเด้อโดย อยู่ดีมีแฮง โดย มีหยังเดี๋ยวเฮาสิเข้ามาหาใหม่ โดย สบายดี โดย เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้เฮือนดังนี่ก็เป็นเฮือนลูกเพิ่นนั่นแหละผู้ไปเฮ็ดงานนำลุงแก้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็เฮ็ดแต่เฮิงนั่นแหละก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานนำพ่อสร้างลุงสร้างนั่นแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากน้ำ FC หักแพงเบิดสุขุทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ